สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามาดูคอกหมูบ้านนาที่ไม่มีไฟเลย ไม่มีปั๊มน้ำด้วย ดูสิว่าเราจะทำยังไง ไปดูกันค่ะ
ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะคะตะวันก็ยังไม่ลับขอบฟ้าเลย
ตะวัน แต่ไฟโซลาร์เซลล์ของเราก็เริ่มทำงานแล้ว พามาดูคอกหมูนะคะที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ก็คือไฟโซลาร์เซลล์ใส่ทั้งหมดสองดวงค่ะทุกคน ซื้อมาสามดวงเก้าร้อยกว่าบาท แต่ว่าเอามาใส่แค่สองดวงค่ะ ก็ถือว่าเพียงพอค่ะ ต่อหมูแม่พันธุ์สี่ตัวไฟก็จะให้ความสว่างประมาณนี้เลยค่ะ ถือว่าพอใช้ได้ แต่น้ำนะคะเราจะตักใส่ถังสีดำแบบนี้ค่ะ ระบบน้ำแบบอัตโนมือนะคะ ตักน้ำจากบ่อซึ่งไม่ไกลมาก อ่า เห็นคนที่ใส่เสื้อสีชมพูตรงนั้นไหม นั่นคือพี่ช้างกำลังตักน้ำมาให้น้องหมูกันค่ะ อ่า พอตักน้ำใส่ถังเสร็จนะคะ เราก็ต่อสายยางแบบนี้เลย ให้ตัวนู้นหนึ่งตัว ตัวนี้หนึ่งตัว อ่า แล้วก็ทำก๊อกดื่มน้ำให้น้องหมู ซึ่งจะต้องวาง อ่า เราจะต้องวางถังให้สูงกว่าก๊อกน้ำ เพื่อที่จะ อ่า ให้น้ำได้หล่นลงมาให้น้องหมูได้ดื่มค่ะ พี่ช้างเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ไม่เหนื่อย เวลาอาบน้ำก็หนึ่งถังต่อตัวแบบนี้เลย อาบน้ำให้วันละครั้งนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนค่ะ นี่สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงหมูนะคะ แต่ว่ายังไม่มีไฟฟ้าอยู่กลางทุ่งนานะทุกคน ก็สามารถเลี้ยงได้เลย ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ ส่วนน้ำก็ตักเอาก่อน เลี้ยงให้มันได้กำไรก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเก็บตังค์ซื้อปั๊มใส่ไฟค่ะ แต่ถ้าใครมีต้นทุนหน่อยนะคะ แนะนำให้ติดให้เสร็จสรรพจะได้ประหยัดแรงด้วย ประหยัดแรงในการตักน้ำ อ่า แต่ถ้าสำหรับใครที่มีเวลาว่างนะคะ ก็ มันช่วยลดค่าใช้จ่าย ค่าไฟค่าน้ำนะคะทุกคน แต่ว่าใช้แรง คอกไม้แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เราใช้งานมา สามปีแล้วค่ะ นี่คือผสมเมื่อกี้ ผสมหมูเย็นๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่า ช่วงสี่ห้าโมงแดด แรงมากๆเลยนะคะ พระอาทิตย์กำลังตก ถือโอกาสผสมหมู ผสมหมู แบบเกือบจะค่ำเลยทีเดียว บรรยากาศดีมากค่ะ พี่ช้างขยันมากๆเลยนะคะ ช่วยตักน้ำ น่าจะเกือบยี่สิบถังได้แล้วนะคะ ทั้งอาบน้ำแล้วก็ตักให้ น้องหมูได้ดื่ม เนี่ยค่ะ ถังก็จะยกสูงแบบนี้ค่ะ ตั้งด้วย บ่อซีเมนต์ สูงแบบนี้เลยนะคะ ให้กินได้สองคอก อ่า พอน้องหมูกินข้าวเสร็จก็จะมาดื่มน้ำตรงนี้นะคะ เป็น ก๊อกน้ำ ติดตั้งง่ายๆค่ะ สำหรับใครที่อยากให้รีวิวการติดตั้งก๊อกน้ำก็ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีก
สำหรับท่านใดที่อยากเลี้ยงหมูแต่ไม่มีไฟฟ้านะคะ เผื่อได้เป็นแนวทางให้ทุกคนได้ไปปรับใช้คอกหมูของตัวเองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย